อันนี้ก็เป็น <coughs> พระอาจารย์พระ มหา กัสสปะ เป็นพระที่เลิศในการ ถือธุดงควัตรเป็นผู้ที่เที่ยวบังสกุลเป็นวัตรอยู่ป่าเป็นวัตร แล้วก็ทุกวันนี้สรีระของท่านก็ยังอยู่ที่ เขากะลุป้าครับ เป็นที่ท่านอธิษฐาน ให้ภูเขา สามลูกวิ่งมาเพื่อจะเก็บสรีระของท่านอันนี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่ เราควรที่จะ บูชาสักการะแล้วก็ได้ขึ้นไปแต่ก็ขึ้นไปลำบากครับเพราะว่ามันบันได ประมาณ 2,000 ขั้นฮะ เวลาถ้าเราร่างกายเราไม่พร้อมก็จะ ลำบากในส่วนต่างๆที่ จะไปสัมผัสหรือว่าจะขึ้นไปทางมัน ก็มีบันไดแต่ว่ามันก็ขึ้นลำบากนะฮะไปเรื่อยๆ อันนั้นก็ถือว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ เก็บสรีระของท่านที่เขากะลุป่าคือห่างจาก พุทธคยาก็50 กิโลก็เดินทางประมาณ1 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเดินทางไป เราก็ขึ้นไปที่ เก็บสรีระของท่านก็ประมาณ1 ชั่วโมงนี่ก็เป็นผู้ที่ มีร่างกายที่พร้อมที่จะสามารถที่จะ ไปสัมผัสได้แต่ส่วนที่ ร่างกายไม่แข็งแรงก็มันเป็นเรื่องยากที่จะ ขึ้นไปลำบากนี่ก็เป็นส่วนอีก สำคัญ เป็น